สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าเก๋จะมาถักดอกเดซี่นะคะ ก็คือ มีอยู่คลิปหนึ่งนานมาแล้วค่ะที่ทำกระเป๋านะคะ แล้วก็มีเพื่อนเพื่อนใน YouTube มาค่ะ มาทักว่าอยากให้สอนนะคะ ยังไงเดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูนะคะ ก็เป็นวิธีง่ายๆที่ป้าเก๋ก็เรียนรู้มาจาก YouTube เหมือนกันค่ะ แล้วก็จาก TikTok บ้างก็มีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก็ก็ใช้ไหมสามสีนะคะ ค่ะ เพื่อจะให้ แยกได้ง่ายนะคะ ก็เพื่อนๆชอบสีไหนก็ลองดูนะคะ สีเหลืองจะทำเป็นเกสรค่ะ สีขาวจะเป็นตัวดอกนะคะ แล้วก็พื้นเนี่ยจะเป็นสีออกโอวัลตินนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มทำที่เกสรกันก่อนนะคะ เกสรเริ่มจากเมจิกริงนะคะ ก็ตั้ง เมจิกริงพันมาด้านนี้นะคะ เพื่อเวลาเราจะได้ใช้เส้นด้านนี้ค่ะ ด้านทางด้านซ้ายเนี่ย ดึงให้มันกระชับนะคะ ก็เริ่มด้วย โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ แล้วตามด้วย double crochet อีก สิบเอ็ด ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ค่ะ สิบเอ็ด ครั้งเนี่ยนับรวมกับ โซ่สามต้นแถวก็จะรวมเป็น สิบสอง แถวนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วรูดเข้าไปค่ะ พอดีไหมที่ป้าเก๋ใช้นี่จะแข็งนิดนึงค่ะ รูดยากนิดนึง นะคะ เราใช้เชือกฟอกนะคะ คือ Granny Square เนี่ยทำแล้วก็ไปต่อ เอาดอกเนี่ยไปต่อเป็นกระเป๋าหรือว่าเป็น เป็นเสื้อเป็นอุปกรณ์อะไรก็ได้นะคะ ค่ะ พอ สิบเอ็ด แถวแล้วก็เราก็จะ เราก็จะ ถัก ถักให้วนเป็นวงกลมนะคะ ก็คือนับไปที่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ปิด ปิดแถวค่ะ ปิดแถวด้วย C อย่างนี้เขาเรียกว่า C นะคะ ค่ะ เสร็จแถวที่หนึ่งแล้วค่ะ อันนี้ดึงให้แน่นนะคะ ป้าเก๋ก็ดึงลำบากก็จะมีอุปกรณ์ช่วยค่ะ ก็จะมีครีม ครีม ครีม ไม่ใช่ครีม <laughs> แล้วเดี๋ยวเราค่อยเย็บเก็บนะคะ อ่า อันนี้เสร็จแล้วหนึ่งแถว ก็ต้องตัดค่ะ ตัดออกเกสรดอกไม้ สักประมาณสิบกว่าเซนก็ตัดค่ะ ไม่เหมือนเกสรแล้วนะคะ ตัดแล้วก็ อ่า จริงๆแล้วเราก็เก็บ เก็บปลายค่ะ ใช้เข็มเก็บปลายนะคะ เก็บปลายก็แล้วแต่ถนัดเลยนะคะ ใครถนัดแบบไหนก็ ปาเก๋ก็ถนัดแบบคิดเอาเอง <laughs> เก็บปลายให้มันชนกันบางทีเราดึงยากเราก็จะใช้ ใช้ครีมเป็นตัวช่วยนะคะ บางทีดึง ดึงแล้วเจ็บอะค่ะ ยิ่งพวกประเภทถ้าใช้ ถ้าใช้ เอ่อ เชือกล่มอย่างเงี้ยค่ะ จะค่อนข้างเจ็บมาก หรือว่าถ้าเชือกฟอกก็ต้องเป็นเชือกฟอกแบบนิ่มนะคะ ถ้าเราซื้อมาแล้วมันแข็งก็จะเจ็บ แต่ถ้าไหมพรมมันจะง่ายค่ะ อ่า เก็บปลายแล้วก็ตัดออกค่ะ ปึ๊บ ส่วนนี้ก็เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยเก็บรวบไปกับสีขาวค่ะ ได้แล้วค่ะ ก็จะเห็นว่าอันเนี้ยก็จะมีทั้ง สิบสอง สิบสอง แถวนะคะ หนึ่ง สมมติหนึ่งอยู่ตรงนี้ เราเกาะเอาไว้นิดนึง นี่ค่ะ ที่หนึ่ง ก็จะมี สิบสอง สิบสอง ร่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง ร่อง อ่ะ ต่อไปป้าเก๋ก็จะใช้สีขาวนะคะ สีขาวทำ ทำดอกนะคะ วิธีการนะคะก็ เอาที่รูนี้ละกัน ก็ต่อดอก ปึ๊บ แล้วก็ปักเข้าไป เก็บไหมนิดนึงนะคะ ก็ อันนี้ดอกเขาจะ ดอกเนี่ยจะทำเป็นขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ก็ได้นะคะ ถ้าขนาดเล็กก็โซ่สอง โซ่สามก็ได้ค่ะ แต่ที่ป้าเก๋ทำคือจะเป็นดอก ดอกกลีบดอกใหญ่นะคะ ก็โซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ในร่องเดียวกัน อันนี้ทำเป็น triple crochet นะคะ ก็คือพอสองคอ เอ่อ พอสองคอพันสองครั้ง หนึ่ง สอง แล้วก็ทิ่มไปในช่องเดียวกัน แล้วก็ควักขึ้นมาค่ะ แล้วก็ปลด หนึ่ง สอง สาม ทำแบบนี้ไปอีกสี่ครั้งนะคะ พันสองครั้ง ค่ะ เดี๋ยวกันเก็บไหมไปด้วย อ่ะ เก็บไหมสีเหลืองไปด้วยแล้วกันง่ายๆ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เหลืออีกสองครั้งค่ะ พันสองครั้ง อยู่ในช่องเดียวกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่า มันก็จะแพะแบนๆอย่างนี้นะคะ อ่ะ เราจะทำให้ตุ่มอย่างนี้ได้ยังไงนะคะ ก็ไปที่หลักแรกนะคะ บนสุดนะคะ หลักแรก แหย่เข้าไปค่ะ แล้วก็เกี่ยวเส้นนี้มาด้วยกัน อ่า ได้แล้วค่ะ ได้หนึ่งกลีบแล้วค่ะ แล้วเราก็ล็อกค่ะ ปุ๊บ ล็อกปุ๊บ แล้วเราก็หนึ่งโซ่ค่ะ ได้แล้วนะคะ หนึ่งกลีบนะคะ กลีบที่สองดูให้ดีนะคะ เป็นช่องถัดไปค่ะ <coughs> พันสองครั้ง ทิ่มไปในช่องที่สองค่ะ เก็บไหมไปด้วย ต่อไปเป็น ช่องที่สามค่ะ ก็พันสองครั้งนะคะ จิ้มไปในช่องที่สาม มันอาจจะเล็งๆยากสักนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าเล็งได้อยู่ ค่ะ ปลดสอง ปลดทีละสองนะคะ สอง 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 พันสองครั้ง ช่องหนึ่งก็จะมีทั้งหมดห้าหลักนะคะ สองแล้วนะคะ สามค่ะ สี่ค่ะ ห้าค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่หลักที่หนึ่งค่ะ แถวบนค่ะ แล้วก็ควักปึ๊บเข้ามาค่ะ แล้วก็ปิดล็อกซะค่ะ แล้วก็หนึ่งโครเชต์ค่ะ ค่ะ ทำอย่างเงี้ยวนไปทั้งหมดครบสิบสองหลักนะคะ เราก็จะได้ดอกค่ะ ค่ะ ก็ทำมาครบสิบสองกลีบดอกเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ค่ะ ก็ ก็ถักโซ่สอง แล้วก็มาปิดงานนะคะ ปิดงานก็คือเย็บ ถักติดไปเลยปิดงานตรงนี้ค่ะ ปึ๊บ อืม ค่ะ ปิดงานปึ๊บค่ะ ปิดงานแล้วก็เก็บไหมค่ะ นี่เก็บไหมเราใช้แบบไม่เย็บต่อก็ได้นะคะ เราก็เดี๋ยวใช้เก็บตอนที่เราถัก เราถักสีอีกสีนึงเลยนะคะ เริ่มต่อฐานดอกนะคะ ก็คือ ช่องแรกนะคะ เราก็จะใส่ เก็บไหมไปด้วยนะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนสีค่ะ ปึ๊บ ค่อยๆทำไปนะคะ มันไม่ มันก็ คือถ้าทำบ่อยๆ ก็จะกลีบดอกก็จะสวยเอง ป้าเก๋เองก็ยังทำกลีบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ ช่องนี้เนี่ยคือมันมีสิบสองช่องใช่ไหมคะ เราก็จะทำเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ก็สี่เหลี่ยมก็จะมีแต่ละด้านมีสี่ด้านก็คือด้านละสี่ช่องนะคะ ช่องแรกนะคะ ก็โซ่สาม สอง สามค่ะ แล้วก็ถัก โซ่สามอีกนะคะ โซ่สามอยู่ในช่องเดียวกันค่ะ อ่า จริงๆแล้วเดี๋ยวเราถักวนแล้วมันจะมาเจอช่องนี้นะคะ คือพอสี่ช่องปุ๊บเนี่ย ช่องที่สี่เนี่ยของแต่ละแถวอ่ะ มันจะต้องใส่ จะต้อง ในช่องนั้นจะต้องมี มี มีอย่างเนี้ยสองอันนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปก็ช่องถัดไปนะคะ ดูตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงช่องแบบตรงนี้นะคะ ก็โซ่ ถัก double crochet นะคะ หนึ่ง สอง double crochet เนี่ยสองครั้ง เอ้ย สามครั้งค่ะ สอง สาม อ่ะ ต่อไป หนึ่ง สอง สาม อ่ะ มาช่องที่สี่นะคะ double crochet หนึ่ง สอง สาม แล้วตามด้วยสองโครเชต์ค่ะ หนึ่ง สอง ค่ะ แล้วก็ double crochet อยู่ในช่องเดิมอีกสาม double crochet ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้เพื่อเป็นการทำมุมนะคะ เป็นมุมของสี่เหลี่ยมค่ะ เราได้หนึ่งมุมแล้วนะคะ ไปต่อค่ะ ไปอีกสองช่องนะคะ สาม double crochet อยู่ในแต่ละช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม ช่องต่อไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่า มาสองช่องแล้วนะคะ ถ้านับตรงนี้ด้วยก็สามช่อง หนึ่ง สอง สาม นะคะ ช่องที่สี่ค่ะ อันนี้เป็นอีกมุมนะคะ เป็นมุมที่สองแล้วนะคะ ก็สาม double crochet ค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็โซ่สองค่ะ ทำมุม แล้วก็สาม double crochet ในช่องเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ค่ะ ช่องต่อไปค่ะ สาม double crochet นะคะ สองช่อง สอง สอง สาม หนึ่งมุม สองมุม เราจะทำมุมที่สามแล้วนะคะ ช่องถัดไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทำมุมด้วยสองโครเชต์ค่ะ ง่ายไหมคะ ง่ายเนาะ แล้วก็สาม double crochet ค่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่า ได้มุมที่สามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำมุมที่สี่ตรงนี้นะคะ ก็สองช่องนะคะ สาม double crochet ค่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่า ค่ะ อีกช่องหนึ่ง สาม double crochet ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ตอนนี้เราจะทำมุมแล้วนะคะ ค่ะ ไปอีกช่องนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สองโซ่ค่ะ หนึ่ง สอง ไปจบที่ตรงนี้นะคะ แทงเข้าไปที่หลักแรกเลยค่ะ ปิดแถวค่ะ ไม่ ไม่ใช่ แทงเกินค่ะ ค่ะ ดูตรงนี้นะคะ ก็นับขึ้นมา หนึ่ง สอง แล้วก็สาม นี่ค่ะ มัน หนึ่ง สอง สาม เนี่ย แล้วก็ปิด ปึ๊บ ค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ได้ Granny Square มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะถักแถวถัดไปนะคะ แถวต่อไปนะคะ ก็ใช้ไหมสีเดิมเนี่ยแหละค่ะ หรือว่าเพื่อนๆจะเปลี่ยนสีก็ได้นะคะ ก็ขึ้นด้วยโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็โครเชต์ ก็ถักไปตามแถวเลยค่ะ หนึ่ง สอง ค่ะ พอถึงตรงมุมนะคะ อ่า ตรงนี้ค่ะ เราก็จะในช่องนี้ก็คือ สอง double crochet นะคะ หนึ่ง สอง เป็นการทำมุมค่ะ แล้วก็โซ่สองค่ะ แล้วก็ สอง double crochet ในช่องเดียวกันค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็ถักต่อนะคะ ถักต่อก็เริ่มจากหลักแรกเลยนะคะ มันแอบซ่อนๆนิดนึงช่องนี้ ก็ถักไปเรื่อยๆค่ะ เวลาเพื่อนๆถักไปก็นับไปด้วยนะคะ ให้สี่ ให้สี่ด้านเนี่ยหลักเท่ากันนะคะ เป็นการทวนไปด้วยค่ะ ค่ะ ถักมาสองมุมแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมที่สามนะคะ ใกล้เห็นความจริงแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ถักไม่ยากเลยค่ะ โครเชต์ อ่า เป็นงานอดิเรกได้นะคะ เป็นอาชีพได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นอาชีพก็จะเมื่อยสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อนๆเวลาถักก็ต้องพักด้วยนะคะ เพราะไม่งั้นน่ะ หลังไหล่มันจะตึงนะคะ แล้วมันจะต้อง มันจะ มันจะยากค่ะ ก็ควรจะพักทุกๆชั่วโมงค่ะ ยืดแขนยืดขานะคะ อย่านั่งนานค่ะ ถึงว่าไม่ใช่ ไม่ได้ทำงานออฟฟิศก็ถักโครเชต์ก็ออฟฟิศซินโดรมได้นะคะ ที่บอกเนี่ยเพราะว่าเป็นอยู่ค่ะ <laughs> ก็เลยไม่อยากให้เพื่อนๆเจ็บปวดเนาะ ค่ะ อ่า ใกล้ความจริงแล้วนะคะ ใกล้เสร็จแล้ว นี้หลักสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องใส่ไปทั้งหมดสี่โครเชต์นะคะ ก็คือเป็นมุมนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็ทำมุมนะคะ สองโครเชต์ สอง double crochet แล้วก็สองโครเชต์ค่ะ แล้วก็สอง double crochet หนึ่ง สอง ค่ะ ปิดจบได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็เย็บเก็บนะคะ เรียบร้อยค่ะ ติ๊งติ๊งค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าเก๋ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย